สวัสดีครับพวกเรานะครับมาจากกลุ่มลี่สู่หล่อหนู่ไล่มุ้ยเล๊งจูงนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในรายวิชาการอ่านอย่างมีกลยุทธ์ sec ที่ 4 ครับ ผมนายคณิศร วรลักษณ์ 68112491 ลำดับที่ 18 ครับ
ผมนายกวินพงศ์ ทวีศิริเจริญชาติ 68112389 ลำดับที่ 8 ครับ
ดิฉันนางสาวกิตติยา บัวพานิชย์ 68112446 ลำดับที่ 14 ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนิษฐา นุ่มอ่วม 68112334 ลำดับที่ 4 ค่ะ
โอเคนะครับ คนดีไปดูการนำเสนอของเราดีกว่านะคนดีว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เรามาดูบทความที่เขาให้มากันนะครับ ใน paragraph A นะครับ After many years, a king and a queen finally have a baby. They name her Bioloros and hold a feast in her honor. However, they have only 11 golden plates, so they invite only 11 of the 13 wisest women in the land to the feast นะครับ บทความนี้กล่าวไว้ว่าหลายปีผ่านมานี้ ในที่สุดราชาและราชินีก็มีบุตรด้วยกัน เขาให้ชื่อเธอว่า ไบเออร์โรสและได้จัดงานเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ อย่างไรก็ตาม พวกเขามีจานทองแค่เพียง 12 จาน ดังนั้นพวกเขาจึงเชิญผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดมาเพียง 12 คนจาก 13 คนในเมืองเพื่อมางานเลี้ยงของเธอโอเคนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่paragraph B นะครับ กล่าวไว้ว่า At the feast นะครับ 11 of the wise women นะครับ use their magic to bless the young princess with beauty, wealth, kindness and virtue นะครับ Before the youngest can give her blessing นะครับ The 13 wise woman นะครับ who is very angry about not being invited นะครับ appear and curse the princess. In her 15th year, the princess will prick her finger on a needle and die นะครับ The youngest wise woman change the curse into sleep rather than death นะครับ บทความนี้กล่าวไว้ว่าที่งานเลี้ยงนี้ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดนะครับ ได้ใช้คาถาของพวกเขานะครับ เพื่อให้พรแก่เจ้าหญิงองค์น้อยนะครับ ด้วยความงาม ความมั่นคง ความใจดีและศีลธรรมนะครับ ก่อนที่คนอายุน้อยที่สุดจะให้พรแก่เธอ ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดคนที่ 13 นะครับ รู้สึกโกรธมากที่ไม่ได้ถูกรับเชิญ ได้ปรากฏตัวและสาปแช่งเจ้าหญิงนะครับ ในปีที่ 15 ของเธอ นิ้วของเจ้าหญิงจะถูกทิ่มแทงด้วยเข็มนะครับ และตาย ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดอายุน้อยที่สุด ได้เปลี่ยนคำสาปจากการตาย เปลี่ยนเป็นการหลับใหลแทนนะครับ โอเคนะครับ ใน paragraph C นะครับ กล่าวไว้ว่า The king has all needle นะครับ in the kingdom destroyed, but on the princess 15th birthday, she finds an old tower. In the tower, an old woman is spinning clueless. The princess pricked herself on the spinning needles and fall into a deep sleep. Everyone and everything in the castle also fall asleep, and a giant rose bud นะครับ grow around the castle for 100 years. Anyone who try to break in die a horrible death นะครับ ดังนั้นในบทนี้กล่าวไว้ว่า ราชาได้ทำลายเข็มที่มีทั้งหมดในอาณาจักรนะครับ แต่เมื่อวันเกิดปีที่ 15 ของเธอมาถึง เธอได้เจอหอคอยเก่าแก่นะครับ ในหอคอยมีผู้หญิงแก่กำลังปั่นด้ายอยู่ ความขี้สงสัยของเจ้าหญิง จึงทำให้เธอถูกทิ่มแทงด้วยเข็มจากเครื่องปั่นด้ายนะครับ และได้หลับใหลทุกคนและทุกสิ่งในปราสาท ถึงแม้ว่าจะหลับไป และพุ่มกุหลาบใหญ่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ รอบปราสาท ตลอด 100 ปี ทุกคนที่พยายามบุกรุกเข้าไปจะต้องตายอย่างน่าอนาถนะครับ ใน paragraph สุดท้ายนะครับ paragraph D นะครับ กล่าวไว้ว่า But one day a young prince tried to break in when the rose bush bloom นะครับ It let him in and he finds Briar Rose. He kissing her and she wakes up. The rest of the palace wake up too. The king allow the prince to marry his daughter and they have a hug celebration นะครับ บทความนี้กล่าวไว้ว่า แต่มีอยู่วันหนึ่งเจ้าชายผู้เด็กหนุ่มพยายามที่จะบุกรุกพุ่มกุหลาบ มันปล่อยเขาเข้ามา และเขาจึงได้พบกับเบลเลอร์โรส และเขาได้จูบเธอ และเธอก็ตื่นขึ้นมา ส่วนหนึ่งของราชวังก็ตื่นขึ้นมาด้วย ราชาเห็นด้วยที่เจ้าชายจะแต่งงานกับลูกสาวของเธอ และพวกเขาจึงได้จัดงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาถามว่า Who is Briar Rose? ใครคือ Briar Rose? เรามาดูที่ choice แรกนะคะ A princess เจ้าหญิง choice 2 A queen ราชินี choice 3 One of the wise women หนึ่งในผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด เราจะใช้หลักการ skimming และ scanning เรามาเริ่มการ skimming นะคะ คือการดูหัวท้ายและแต่ละย่อหน้า ว่าอันไหนมีความน่าจะเป็นมากที่สุด ดังนั้น paragraph A จึงมีความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วต่อไปเราใช้หลักการ scanning นะคะ ย่อหน้าแรกบอกว่าผ่านมาหลายปีราชาและราชินีก็มีบุตร ถ้าเรา scanning ไปอีกจะเห็นว่าด้านหลังเขาบอกว่าได้ตั้งชื่อเธอว่า Briar Rose ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ A ค่ะ
ในส่วนของข้อที่2นะคะเขาถามว่า Who cast Briar Rose ใครคือคนสาป Briar Rose นะคะ choice แรกนะคะเขาบอกว่า 11 of the wisest women ความฉลาดของผู้หญิง 11 คน ต่อไปนะคะ A guest who wasn't invited to the feast ใครคือแขกที่ไม่รับเชิญมาในงานเลี้ยง ต่อไปนะคะ The youngest wise woman ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดที่มีอายุน้อยนะคะ ข้อนี้นะคะจะตอบข้อ 2 ค่ะ เพราะใช้เทคนิคการสแกนจาก paragraph B บรรทัดที่ 2 ค่ะ เพราะเขาบอกว่า ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดคนที่ 13 รู้สึกโกรธมากที่ไม่ได้ถูกรับเชิญในงานเลี้ยง ได้ปรากฏตัวและสาปแช่งเจ้าหญิงในปีที่ 15 ของเธอ นิ้วของเธอถูกทิ่มแทงด้วยเข็มและตาย ผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดและอายุน้อยที่สุดได้เปลี่ยนคำสาปแช่งจากการตายโดยการหลับใหลแทนค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ ในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ เขาถามว่า Why are only 12 women invited to the feast? ทำไมมีเพียงแค่ผู้หญิง 12 คนที่ถูกรับเชิญมาในงานเลี้ยง choice แรกนะคะเขาบอกว่า The 13 women is not wise enough. ผู้หญิง 13 คนไม่ฉลาดพอค่ะ ต่อไปนะคะ There are only 12 plates. เขามีเพียงแค่ 12 จานค่ะ ต่อไปค่ะ There is only enough food for 12 people. อาหารมีเพียงพอแค่ 12 ที่ค่ะ ข้อนี้นะคะจะใช้เทคนิคการสแกนจาก paragraph A บรรทัดที่ 2 ค่ะ เพราะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามแต่พวกเขามีเพียงจานทองแค่ 12 จาน ดังนั้นเขาจึงเชิญผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดมาเพียง 12 คนจาก 13 คนในเมืองมางานเลี้ยงค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ 2 ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ข้อ 4 นะครับ โจทย์ถามว่า What caused Briar Rose to wake from her sleep? อะไรที่ทำให้ Briar Rose ตื่นจากการหลับใหล หาคำตอบได้จาก paragraph D บรรทัดที่ 2 นะครับ He kissed her and she wake up. ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ ใช้เทคนิคการสแกนเพื่อหาคำตอบ ต่อมาข้อที่ 5 นะครับ โจทย์ถามว่า What caused Briar Rose to fall into deep sleep? อะไรที่ทำให้ Briar Rose หลับไป ได้คำตอบมาจาก paragraph B นะครับ บรรทัดที่ 4 In her 15 years, the princess will prick her finger on a needle and die. ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ She pricks herself on a spinning needle. ใช้เทคนิคการสแกนเพื่อหาคำตอบ
โอเคนะครับคนดีเราก็จบไปกับการ present แล้วนะครับคนดียังไงผมก็ขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ